รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่เย็นเป็นสุข ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะคะ ดิฉันประภัสสรเตียวพิพัฒน์พงศ์ค่ะ
และผมชัยพลสายทองครับ รายการของเรานะครับก็จะคัดสรรธรรมะข้อคิดดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางรายการของเราจะนำคุณผู้ชมไปน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยราษฎร มุ่งบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการมาโดยตลอด พระองค์ทรงประทานความรู้และแนวทางการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นแบบอย่างอันทรงคุณค่ายิ่งแก่สังคมและประชาชน
และในช่วงนี้นะคะเราก็ได้รับความเมตตาจากพระครูปรีชาธรรมวิธาน รักษาการรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มาให้ข้อคิดคติธรรมในหัวข้อที่ว่า พระคุณของพ่อพระมหากรุณาธิคุณของพ่อแห่งแผ่นดิน จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
อติมหาราชา ปวงพวกเราทั้งหลาย ในฝ่ายศาสนจักร ก็คือพระเจ้าพระสงฆ์ คือด้านพระศาสนา ในฝ่าย ราชอาณาจักร ก็คือด้านการบ้านการเมือง เราได้พร้อมเพรียง เราได้ประพฤติปฏิบัติ ได้น้อม นึกในวาระโอกาส อันเป็น สุภวรมิ่งมงคลสมัยกาล เราชาวไทย เห็นความสำคัญของฉัตรร่มเกล้า เห็นผืนแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นอิสระ แผ่นดินชื่อว่าไทยนี้ ต่างน้อมพร้อมมนสิการในคำเดียวกัน ก็คือองค์พระมหากษัตริย์ผู้ขัตติยะ พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมแห่ง มวลมนุษยชาติ มวลประสบนิกรของพระองค์อย่างแท้จริง พระองค์ทรงดำรง ศาสนธรรม คือในส่วนพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญที่เปี่ยมด้วย องค์ธรรมแห่งราช จักรวรรดิราชที่พระองค์ทรงดำเนินทรงบำเพ็ญ เป็นสมมุติกษัตริย์ ที่เป็นยิ่งกว่าสมมุติ เพราะเป็นสมจริงที่พระองค์เป็นทรงกระทำให้เห็น องค์พระมหากษัตริย์ขัตติยะพระองค์ปัจจุบันนี้ ได้รับน้อมเกล้า ซองสาธุการถวายจากพระสงฆ์นิกรชาวไทย พร้อมเพรียงกัน ในหัวใจทุกคนในล้นเกล้าพระองค์นี้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มหาราช เต็ม หทัยทั่วกันทั้งผอง และความสำคัญยิ่งนี้ ถ้า ไม่เป็น ดังพระองค์นี้ที่เป็น พวกเราทั้งหลายคงไม่ได้ถวายสมญานามในพระองค์ท่านนั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกอย่าง โดยเฉพาะทรงธรรม ในเรื่องของทรงธรรมที่พระองค์ทรง แสดงพระจริยานวัด ทรง ดำรงพระมหากษัตริย์ขัตติยะ ที่ สมสมัยยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ขัตติยะ ทั่วทั้งการโลกนี้ก็ว่าได้แล้ว เป็นที่ซ้องสาธุการ และเป็นที่รักยิ่งไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดในโลกนี้ ที่เป็นพระปิยะ ที่รักยิ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเลย หรือที่อื่นในโลกพระมหากษัตริย์ที่ทรง ครองขัตติยวงศ์นั้น ไม่มีเหมือนในโลกนี้ เป็นที่รู้ไปโดย ทั่วทั้งโลกว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์นี้แหละ ก็คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร มหาราชพระองค์นี้แหละ ที่พระสงฆ์นิกรชัย ต่างมอบถวายชีวิต พระองค์ทรงเป็น พระมหากษัตริย์ผู้ขัตติยะที่ทรงธรรมอย่างแท้จริง ธรรมที่พระองค์ทรงบำเพ็ญ ที่เปี่ยมล้น ที่ครองพระองค์ ในทางธรรม ที่ทรงนำให้เห็น เช่นทรงแสดงถึง พระปัญญาวุฒิที่พระองค์ทรงบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติ ทรงชาญฉลาด ใน ด้านการเมืองในด้านการพิธีในด้านการ แม้ในองค์ธรรมด้านการพระศาสนา ในด้านการทางโลกที่พระองค์ทรงเป็นทำให้ดูชงชูทำให้เห็นเนี่ย ในเรื่องของการ ที่เป็นเหตุปัจจัยเกื้อหนุนให้พระสงฆ์นิกรอย่างแท้จริง ยามบ้านเมืองเดือดร้อนด้านการปกครองพระองค์ก็ทรง ชี้เห็นถึงเข็มทิศเข็มทางเนติบัญญัติ กำกับควบคุมเคารพด้านระเบียบวิธีด้านกฎหมาย ให้ครองรัก ยึดแม่แบบเป็นแม่พิมพ์ ไม่เอาต่างจิตต่างใจ เป็นต้น ด้านการพัฒนาบ้านเมือง ด้านถนนหนทางด้านการทางน้ำ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นและทรงนำด้วยพระองค์เอง ทรงกล่าวหรือเขียนด้วยต้นร่าง ทำให้เห็นประจักษ์ว่าพระองค์นั้น ยิ่งกว่าแก่นของเนื้อหา เพราะทรงทำเอง ภาพหนึ่งที่ซึ่งใน จิตในใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยยิ่ง คือภาพแผนที่ส่วนพระองค์ที่ทรง พระหัตถ์ด้วยพระองค์เอง ทรงจารึกทรง ประดิษฐ์ประดอยทรงตกแต่ง ในแผนภูมิต่างๆอันเป็น ความ ตกผลึกหรือสิ่งที่รู้ถึงแก่นจริงของพื้นที่ ว่าที่ดินตรงนี้น้ำตรงนี้เป็นอย่างไร ทรงนำ กลอุบายที่ถึงเข้าถึงเข้าใจ อย่าง ถูกท่วงโดยอุบายที่ถูกแท้เป็นเหตุนำ มาสู่ ให้ ผู้เป็นต้นเรื่องต้นทางหรือผู้เกี่ยวเนื่องทั้งหลาย ได้สามัคคี ทำจริงปฏิบัติให้ได้ เป็นตัวอย่าง นั้นพระองค์ทรงภูมิปัญญาที่ครบรอบ ที่ทรงทำให้เห็น ซึ่งเป็นในหลวงที่รักยิ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทย แม้พระองค์จะทรงครอง ยาวนานไกลก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ยืน ยงคู่กับฟ้าดินของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ความสงบความร่มเย็นความเป็นไปได้เนี่ยเพราะ พระองค์องค์นี้แหละ ไม่มีคำอื่น ที่แตกประเด็นไปได้ เราทั้งผองต่างซ้องสาธุการที่พระองค์ทรงเป็นปราชญ์ ของผืนแผ่นดินนี้ทำให้ผืนแผ่นดินนี้เย็น สงบ และ เป็นสุขเป็นสามัคคีกัน ยิ่งเฉพาะในโอกาสที่ชาวไทยได้สามัคคีกันเมื่อต่าง พร้อมกันมาถึงวัน อภิลิขิตสมัยใน โอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวา 2555 อันใกล้นี้ พวกเราทั้งหลาย ต้องแสดงความพร้อมเพรียง ตามรอย พระยุคลบาทของพระองค์นี้ กัน ฉะนั้นความสามัคคีที่จะปรากฏ วันที่ 5 ที่หน่วยราชการประชาชนพุทธบริษัททั้งหลาย พระองค์จะเสด็จ ออก ในการทำ ประชุมสามัคคีสันนิบาต สีหบัญชร หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม ที่ปรากฏประจักษ์ เป็นวาระอภิลิขิตสมัยจริงๆฉะนั้นนั่นคือเครื่องประจักษ์พยานที่สีทั้งปวงเป็นสีแห่งความโชติช่วงเจริญสวัสดิ์ด้วยสีเหลือง ด้วยทิวธงฉัตร แห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทย คือธงชาติไทย จะปลิวไสวแสดงความสมานฉันท์ปรากฏอันเป็นที่รัก ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยยิ่ง ในวันที่ 5 ฉะนั้นภารกิจของพวกเราทั้งหลาย ว่าการตามรอยพ่อ ว่าการที่มีพ่อ ที่เป็นผู้ทรงธรรมทรงปัญญา ทรงชาญฉลาดทุกครอบประการนี้ ไม่เฉพาะในสายที่พระองค์ทรงดำรงตนเพื่อประสบนิกรชาวไทยเท่านั้น แม้ในส่วน องค์ธรรมที่พระองค์ทรงดำรงตามและอุปถัมภ์ศาสนจักร คือด้านการพระศาสนาพระองค์ทรงบำเพ็ญ อรรถธรรมของพระองค์ อย่างลุ่มลึกและประพฤติปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ อย่างแท้จริง ทรงปฏิบัติเจริญ นิจศีล ในวันธรรมัสสวนะ ในวันสำคัญทางพระศาสนาและโดยยิ่ง ทุกการทุกวันที่พระองค์ทรง เป็นด้วย คือในเรื่องอรรถธรรมพระองค์เป็นนิจแห่งความเป็นผู้ทรงธรรม ขันติธรรม ความเสงี่ยมความอดทน สิ่งที่พระองค์แสดงให้ประจักษ์ในองค์ธรรมที่ประกาศต่อโลก ความสันโดษพอเพียง ทฤษฎีที่พระองค์ทรงประกาศ ให้ชาวโลกทั้งหลาย ได้ตามรอยจน ประกาศซ่องไป ในภูมิประเทศต่างๆแล้ว ก็คือทฤษฎีความพอเหมาะพอดีหรือความพอเพียง นี่คือสิ่งประจักษ์พยานว่าพระองค์ทรงอรรถทรงธรรม ทรงทำให้ดูทรงปฏิบัติให้เห็น และไม่ทรงเป็นอยู่นิ่งๆเพราะพระองค์ทรง แม้ จะพระวรกายจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่สำคัญ ดังปรากฏในขณะปัจจุบัน ที่พระองค์ทรงเป็นให้ดูทรงให้เห็น นี่คือความสำคัญที่เป็นสิ่งที่รวมใจ เป็นกำไรของแผ่นดินชาวไทย นั้นพระสงฆ์นิกรชาวไทยต่างล้วนซ้องสาธุการพร้อมกัน แสดงความรักยิ่งและความนอบน้อมในพระองค์ท่าน 5 ธันวาคม 2555 สมานฉันท์เพื่อแซ่ซ้องพระองค์ให้ประจักษ์อีกวาระหนึ่ง ในโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 เราทั้งผองนั้น พร้อมเพรียงกันในความเป็นชาวไทยในความเป็นประสบนิกร ทั้งในส่วนศาสนจักรทั้งในส่วนอาณาจักรบ้านเมือง พร้อมน้อมสามัคคีกัน ปิติยินดีบันเทิง ตามรอยพ่อกัน นั้นภาพกิจกรรมที่เป็นด้าน การประพฤติปฏิบัติที่แสดงถึงความเป็น พระองค์ผู้เป็นที่รักยิ่ง ที่เราจะต้องตามรอยพ่อ ก็คือเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในศาสนาจักรหรือในหลักธรรม ที่พวกเราชาว พุทธทั้งหลายก็ตาม หรือศาสนาจักรอื่นก็ตาม ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาอื่นใดที่อยู่ใน ภายใต้ร่มโพธิสมภารพระองค์นี้ ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประเสริฐด้วยพระคุณอันหาที่เปรียบไม่ได้นี้ เราต้องแสดงออก ในส่วนของการคณะสงฆ์ อยากจะขอเชิญชวนร่วมกัน อันเป็นศูนย์รวม ของ ศาสนาจักรพุทธศาสนาแห่งโลกที่ปฏิบัติศาสนสถานแห่งนี้ คือพุทธมณฑล สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ประกาศเชิญชวนในส่วนของคณะสงฆ์ ชวนพระสงฆ์นิกรชวน พุทธบริษัททั้งสี่ร่วมกิจกรรม ในการบวชเนกขมะปฏิบัติธรรม ทั้งในส่วนหมู่สงฆ์ทั้งในส่วนของอุบาสกอุบาสิกา ที่พุทธมณฑลตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2555 การนี้ได้เป็นการประพฤติปฏิบัติ ในวาระวันพ่อแห่งชาติที่ปฏิบัติกันมาเป็น แบบแผนต่อเนื่อง ในปีนี้ก็เช่นกัน เป็นปีที่ยิ่งของพระพุทธศาสนา ถ้าน้อมนึกถึง ผู้ก่อเกิดแห่งชาวพุทธหรือเป็นบิดร บิดา แห่งอรรถธรรมของชาวพุทธ ก็คือเป็นปีมงคลที่ชื่อว่าพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าของเรา เราได้พร้อมเพรียงกันมาประพฤติปฏิบัติ นั้น โอกาสนี้ชวนกันประพฤติปฏิบัติ น้อมตามรอยพ่อแผ่นดินของไทย แล้วยังเป็นการตาม อรรถธรรมแห่งพระพุทธศาสนาคือพ่อแห่งธรรมที่พระองค์ทรงประกาศไว้ดีแล้ว ว่า จง เว้นจากความชั่ว กระทำความดีกันให้มั่น และใจของท่านย่อมเบิกบานแจ่มใสกัน หลักธรรมสั้นๆเว้นชั่วทำดี เป็นสิ่งที่ทำให้เป็นนิสัยให้ปรากฏ นั้นกิจกรรมที่ ในส่วนของ คณะสงฆ์ แต่อยากจะย้อนมาส่วนของมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้ตามรอย องค์พ่อคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ เพราะมีปรัชญาปณิธานในการที่จะจัดการเรียนการสอน อีกทั้งกิจกรรมที่เอื้อหนุน ทำให้เห็นธรรมนั้นเป็นสำคัญ ประพฤติดีเป็นนิสัย เป็นผู้มีศรัทธาอันมีเหตุอันมีผลอันมีปัญญาเป็นเครื่องประกอบ เป็นผู้ไม่มีศรัทธาที่คลอนแคลนงอนแง่น เป็นผู้มีความประพฤติที่ประเสริฐในหมู่ของผู้เป็นมนุษย์ นั้นปัญญาที่แจ่มจรัสแสดงออกมาให้เป็นนิสัย กิจกรรมที่ เอ่ยและก็ขอเชิญชวน และก็ครบปี ในวัน นี้ ที่ชวนกัน ในโอกาสวันพ่อ วันที่ 30 ที่บันทึก เทปอยู่ขณะนี้เป็นวันศุกร์พฤศจิกายน 2555 สุขถึงธรรมสุขถึงใจ โครงการดังกล่าวนี้ถวาย เป็น วาระมงคลสมัยการพุทธจยันตี 2,600 ปีของพระพุทธศาสนา เป็นวาระโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ผู้เป็นที่รักยิ่ง ทรง 85 พรรษา ใน สองสมัย สมเด็จพระบรมราชินีนาถ 80 พรรษา ในองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช 60 พรรษา อันเป็นโอกาสอภิลิขิตสมัยยิ่ง ที่พวกเราพร้อมเพรียงกัน มาทำกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระประพฤติปฏิบัติ เจริญจิตภาวนา สวดพระพุทธมนต์เจริญ จิตภาวนาให้เป็นที่ประจักษ์ 10 เดือนละครั้งเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ เป็นวาระที่ 12 และในปีต่อไป ก็ยังเป็นปีที่ยิ่งขึ้น เป็นปีที่ 2 ฉะนั้นสัปดาห์ที่ 1 ศุกร์ ตรงกับวันศุกร์จะเป็นวาระโอกาสที่ กิจกรรมนี้เชิญชวน ให้ชุมชนให้ส่วนของ พระสงฆ์ ซึ่งเป็นนักศึกษา ในส่วนของคฤหัสถ์ ที่เป็นนักศึกษาคือทั้งนักศึกษาหมู่ชนประสบนิกรต่างได้พร้อมสามัคคีมาร่วมกัน สร้าง ความเจริญใจ กายสามัคคีจิตผ่องแผ้ว และสำคัญยิ่งเห็นขันติธรรมที่ชัด เพราะในกิจกรรมที่ประพฤติปฏิบัติ ชวนให้ท่านอนุสติในพระพุทธคุณในพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ให้เป็นที่ประจักษ์ ตลอด ตั้งแต่ค่ำ ต่อเนื่องกันไปจนถึงรุ่งขึ้นรุ่งแจ้ง สว่าง แล้วยังได้ ทำกิจกรรมที่บำเพ็ญประโยชน์ยิ่ง ได้ชวนกันตักบาตร ถวายพระเจ้าประสงค์ ที่ อยู่ในพื้นที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏแห่งนี้ นั้นธรรมสถานแห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติกิจกรรมสุขถึงธรรมสุขถึงใจ และเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เพื่อ ประพฤติปฏิบัติและบูชา ผู้คนผู้ควรบูชา พ่อแห่ง ธรรมก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแห่งแผ่นดิน ของไทยเหล่านี้ก็คือในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหาราชของเราทั้งหลาย นั้นในค่ำคืนนี้จึงขอถวายพระพร ให้พระองค์นั้นทรง เป็น ที่ยิ่ง ด้วยพระเกษมสำราญทั้งพระวรกายและพระหฤทัยที่พระองค์ทรงดำรงอยู่แล้ว ชาวธรรมทั้งหลาย จะประกาศ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเพื่อ ถวายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี้ 86 จบ ในช่วงหลังเที่ยงคืนที่จะได้อนุสติประกาศกัน ไปในพื้นแผ่น ดินแห่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏแห่งนี้ อันนี้คือกิจกรรมหนึ่งที่แสดงที่ได้ประพฤติปฏิบัติกันในส่วนของ ในวันที่ 4 ที่คณะ บุคลากรเจ้าหน้าที่ นักศึกษาต่างสามัคคีพร้อมเพรียงแสดงถึงความเป็น ที่รักในพระองค์ท่าน อาจจะมีกิจกรรมในการ เจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา ทั้งได้ ถวาย กล่าวอศิรวาทราชสดุดี ในการเจริญ ต่อทั้งนั้นก็ได้ เจริญจิตภาวนาถวายพระพรในพระองค์ท่าน ในส่วนของ เหล่าข้าราชการในส่วนของนักศึกษา ได้ร้องเพลงสดุดี เพลง พ่อของแผ่นดิน เพื่อเป็นการถวายในพระองค์ท่าน ว่าพระองค์นี้เป็นที่รักยิ่ง พระองค์ในหลวงพระองค์นี้ไม่มีอีกแล้ว คำว่าไม่มีอีกแล้ว ก็คือเป็นหนึ่ง ไม่มีอื่นอีกเลย ฉะนั้นเราผู้เกิดภายใต้ร่มโพธิสมภารครั้งนี้ จึงควรมีพลังแห่งความ ปิติยินดีและแสดงประพฤติกระทำให้ประจักษ์ ว่าพ่อนี้ เป็นของพ่อแผ่นดิน ที่ไม่สิ้นไป ในภพนี้แม้ในภพหน้า ด้วยการประพฤติมั่นกระทำความดี ตามองค์ บรมโพธิสมภารที่ปฏิบัติให้เห็นแล้ว เอาเพียงแค่คำเดียวว่าพอ เพียง ตามหลักธรรมแห่งพุทธศาสนา อันชื่อว่าสันโดษ อันเป็นมงคลธรรม ที่พวกเรา ต้องน้อมและประพฤติปฏิบัติก็จะเจริญสวัสดิ์และปิติสุขตามรอยพ่ออย่างแท้จริง ขออนุโมทนา และเจริญพร ขอบคุณคณะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม และเจริญสวัสดิ์ในธรรมและเป็นผู้ปิติในธรรม และเป็นผู้มีปัญญาส่องสวัสดิ์ มีความสุข สมประสงค์ทุกประการโดยพลันทั่วกันเทอญ
วันพ่อที่จะมาถึงนี้ไม่กี่วันก็อยากเชิญ ญาติโยมและนักศึกษาและลูกๆมาร่วมกันทำความดีถวายพระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่านมีความสุขกายสุขใจ ให้จงมีความรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชนะโชติจันขาว นักศึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เนื่องด้วยวันที่ 5 ธันวา ก็อยากจะขอเชิญชวนชาวไทยทุกท่าน มาร่วมทำความดีกับเราโดยการตักบาตรทำบุญ หรือเป็นหูเป็นตาให้แก่บ้านเมืองเรา อย่างที่เราทราบกันดีว่าทุกวันนี้ บ้านเมืองของเรานั้น มีปัญหามากมายทั้งด้านยาเสพติด หรือการทะเลาะวิวาทกันเอง ก็อยากจะขอให้ ชาวไทยทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตา และร่วมมือกันทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ร่มเย็นและเป็นสุขครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพรกล้าหาญ เรียนอยู่ที่มหามกุฏราชวิทยาลัย กำลังศึกษาคณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์การปกครองค่ะ ก็วันที่ 5 ธันวานี้นะคะ เป็นวันพ่อแห่งชาติค่ะ ดิฉันอยากจะทำความดีเพื่อพ่อของดิฉัน ก็จะตั้งใจเรียนค่ะ เพื่ออนาคตของครอบครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนาจุลพงศ์ค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์การปกครองค่ะ เนื่องในวันที่ 5 ธันวาเป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมาร่วมกันทำความดีค่ะ อย่าทำตอนที่พ่อไม่อยู่นะคะ ถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ร่วมกันทำความดีไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตค่ะ ขอแค่เป็นคนดีแค่นั้นค่ะ พ่อก็ภูมิใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุทธิมาเอ็มโอดค่ะ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาตินี้นะคะ ฟ้าก็ตั้งใจนะคะ ที่จะตอบแทนพระคุณของคุณพ่อนะคะ โดยการทำตัวเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อค่ะ ไม่ทำให้ท่านไม่สบายใจนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ เพราะว่าคุณพ่อนะคะ เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเราเป็นอย่างมากค่ะ แล้วทุกๆคนนะคะ อย่าลืมบอกรักคุณพ่อกันนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับสาระธรรมดีๆที่ทางรายการได้นำมาเสนอต่อคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบและถูกใจกันนะครับ
ก่อนเราจากกันไปนะคะ เราขอฝากพุทธสุภาษิตที่ว่าอโถเปเตยตาสุขา การเคารพรักบำรุงบิดานำมาซึ่งความสุขค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับเวลาของรายการเย็นเป็นสุขได้หมดลงแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ